วัดป่าศรีแสงธรรม และผลงานแห่งการสร้างสรรค์ หลังจากการอุปสมบทและศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด พระปัญญาวชิรโมลี นพพร ธีรปัญโย ได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาส วัดป่าศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่า เป็นสถานที่สงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่แสวงหาความสงบและปัญญา ภายใต้การนำของท่าน วัดป่าศรีแสงธรรม ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างสรรค์ผลงานมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมโดยรวมครับ ด้านการศึกษาและการเผยแผ่ธรรมะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนศรีแสงธรรม หรือที่ชาวบ้านเรียกขานว่าโรงเรียนเสียดายแดด เพราะท่านได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาพลังงานแสงอาทิตย์ มาต่อยอดเป็นพลังงานทดแทน ใช้ในโรงเรียน สร้างระบบสมาร์ทฟาร์ม และรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ท่านได้รับฉายาว่า พระเสียดายแดด หรือพระครูโซล่าเซลล์นอก